Dance the night away, live your life and stay young on the floor.
สวัสดีครับพบกับ Pilot Test Channel ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน หกห้า ก่อนอื่นเราจะมาเฉลยคลิปของวันที่ สิบสอง กันก่อนนะครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เรอัลมาดริดพบเชลซี ซึ่งผลปรากฏว่าเชลซีนะครับบุกมาชนะเรอัลมาดริดนะครับถึงถิ่นได้ หนึ่งประตูต่อสามครับ มีประตูในครึ่งแรก หนึ่ง ประตู ซึ่งเป็นประตูที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นประตูที่ทำให้เรายังวินต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ โดยคลิปของเมื่อวานครับวันที่ สิบสาม ก็ถือว่างดนะครับ ไม่ได้ลงคลิปไปนะครับ โดยวันนี้ผมมีฟุตบอลหนึ่งคู่ครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเตะกันเวลาตีสองตรงนะครับ เป็นการพบกันระหว่างกลาสโกเรนเจอร์กับสปอร์ติ้งบาก้าซึ่งความจำเป็นทั้งสองทีมนั้นมีด้วยกันทั้งสองทีมเลยนะครับ โดยความจำเป็นของกลาสโกเรนเจอร์ครับนัดแรกนั้นแพ้นะครับออกไปเยือนบาก้าและแพ้มาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้นัดนี้เรนเจอร์นะครับต้องการชัยชนะนะครับเพื่อโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนสปอร์ติ้งบาก้านั้นนัดแรกนั้นเอาชนะเรนเจอร์ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนี้นะครับถ้ามีประตูทีมเยือนและกดประตูได้เมื่อไหร่นี้เกมจะเป็นเกมที่เปิดสนุกแน่นอนครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับนั่นคือความจำเป็นที่ทั้งสองทีมลงเตะในนัดนี้นะครับ โดยเราจะมาเริ่มจากสถิติการนัดพบกันของทั้งสองทีม โดยทั้งสองทีมนั้นเคยพบกันมาทั้งหมด สาม ครั้งครับ เป็นเรนเจอร์ชนะได้ สอง ครั้ง และเป็นสปอร์ติ้งบาก้าชนะได้ หนึ่ง ครั้ง มีสกอร์ในครึ่งแรกครับ สอง เกมจาก สาม เกม การันตีการมี สอง ประตูสูงเต็มเวลาและมีประตูทั้ง สอง ฝั่งนี้ หนึ่ง เกมจาก สาม เกม นั่นคือสถิตินะครับ การพบกันของทั้ง สอง ทีม สาม นัดที่พบกันนะครับ การเฝ้ารังของเรนเจอร์ครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ ชนะได้ เจ็ด ครั้ง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ครั้ง มีสกอร์ในครึ่งแรก แปด เกมจาก สิบ เกม การันตีการมี สอง ประตู แปด เกมจาก สิบ เกม สูงเต็มเวลาไป หก เกมจาก สิบ เกม ยิงประตูใส่คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ จากการลงเล่นในบ้าน สิบ นัดหลังสุดนับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเสียให้คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู สาม เกมจาก สิบ เกม ถือว่าเป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างสม่ำเสมอและเสียประตูค่อนข้างยากสำหรับกลาสโกเรนเจอร์เมื่อลงเล่นในบ้านนะครับ การออกเยือนของบาก้ากันบ้างครับ มีผลงานกลางๆครับ ชนะได้ ห้า ครั้ง เสมอ สอง และแพ้ไป สาม ครั้ง มีสกอร์ในครึ่งแรก เก้า เกมจาก สิบ เกม การันตีการมี สอง ประตู เจ็ด เกมจาก สิบ เกม สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ สี่ เกมจาก สิบ เกม ยิงประตูใส่คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู แปด เกมจาก สิบ เกม และเสียให้คู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตู เจ็ด เกมจาก สิบ เกม สถิติการพังประตูของทั้งสองทีมนะครับ กลาสโกเรนเจอร์ครับ เล่นในบ้าน สิบ นัดหลังสุดกดไป ยี่สิบสาม ประตู เสียไป หก ครับส่วนการออกเยือนของบาก้าครับยิงไป สิบห้า เสีย เก้า นะครับสถิติของทั้งสองทีมในการเกิดสกอร์นะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับถือว่าเป็นข้อดีนะครับโดยเฉพาะของกลาสโกเรนเจอร์เมื่อลงเล่นในบ้าน สิบ นัดหลังสุดนั้นยิงประตูได้แทบทุกนัดเลยนะครับส่วนบาก้านั้นมีข้อดีของการเกิดสกอร์ในครึ่งแรกครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการออกเยือน สิบ นัดหลังสุดนั้นมีสถิติที่ค่อนข้างดีเยี่ยมครับสายสกอร์ค่อนข้างชอบครับคู่นี้เหมาะสมเลยครับในการคัดมาเล่นสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนสำคัญนะครับเรื่องของราคา โดยราคาเปิดมาที่ให้กลาสโกเรนเจอร์ครับเปิดบ้านมาต่อสปอร์ติ้งบาก้าที่ราคาครึ่งลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปด ให้เรนเจอร์ จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สอง ให้สปอร์ติ้งบาก้า ราคาพูตอนเปิดจ่ายให้เรนเจอร์ หนึ่งจุดแปดห้า ถ้าเสมอจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าสปอร์ติ้งบาก้าชนะจ่าย สี่จุดสองศูนย์ ราคาพู หนึ่งจุดแปดห้า ของบอลที่ต่อรองครึ่งลูกและจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด เป็นราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ พูเสมอเต็มเวลาครับของบอลต่อรองครึ่งลูกจ่าย สามจุดหกศูนย์ เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อ หรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์ พูของหน้าบอลรองครับเป็นรองครึ่งลูกจ่าย สี่จุดสองศูนย์ การันตีการเสียประตูแน่นอนครับในราคาเปิด จากราคาเปิดนะครับเราจะการันตีหนึ่งประตูจากกลาสโกเรนเจอร์กันเลยนะครับ ต่อมาราคามีการขยับนะครับสลับฝั่งค่าน้ำราคาแฮนดิแคปนะครับมาให้ความสำคัญของหน้าบอลรองสปอร์ติ้งบาก้านะครับในราคาณปัจจุบันนะครับโดยจ่ายน้ำให้กลาสโกเรนเจอร์ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม จ่ายน้ำให้บาก้า ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับราคาพูณปัจจุบันจ่ายให้กลาสโกเรนเจอร์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าบาก้าชนะจ่าย สามจุดหกศูนย์ ราคาพู สองจุดศูนย์ศูนย์ ของบอลที่ต่อรองครึ่งลูกจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยังไม่ใช่ราคาพูของหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคานี้ไปได้ ราคาพูเสมอเต็มเวลาครับบอลต่อรองครึ่งลูกจ่าย สามจุดหกศูนย์ เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อหรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์ ราคาพูของหน้าบอลต่อไม่ถึงเรทที่จะชนะเรทราคาไปได้ แสดงว่าราคาพูเสมอเต็มเวลาที่จ่าย สามจุดหกศูนย์ นะครับจะเป็นการสนับสนุนการเกิดสกอร์นะครับ พูของหน้าบอลรองครับที่เป็นรองครึ่งลูกสปอร์ติ้งบาก้าครับ สามจุดหกศูนย์ นะครับบอกว่าวันนี้บุกมาสู้เรนเจอร์อย่างเต็มตัวและมีโอกาสพลิกชนะกลาสโกเรนเจอร์ได้ด้วยนะครับพูเสมอเต็มเวลากับพูของหน้าบอลรองครับมีการจ่ายเท่ากันนะครับดังนั้นฟุตบอลคู่นี้ในราคาในปัจจุบันจะเป็นบอลสามหน้าชัดเจนครับทั้งสองทีมจะบุกเปิดเกมลุกเข้าใส่กันทั้งสองทีมนะครับสู้กันได้อย่าง สุดมันแน่นอนครับคู่นี้ สามประเด็นหลักๆนะครับพูของหน้าบอลต่อนะครับจากราคาเปิดครับเรนเจอร์เป็นต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดแปดห้า นะครับตอนเปิดบอกว่ามีโอกาสยิงประตูได้นะครับราคาณปัจจุบันมีการลดความสำคัญนะครับจ่ายน้ำเพิ่มไปเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับโอกาสชนะราคาก็ลดน้อยลงแล้วนะครับแต่ด้วยความเป็นหน้าบอลต่อนะครับด้วยความพยายามที่จะต้องทำประตูให้ชนะนะครับจากการแบกเรทนั้นนันนี้จึงมีความจำเป็นนะครับและนัดแรกนะประกอบกับนัดแรกความจำเป็นที่แพ้ไปนะครับตอนนี้เรนเจอร์ไม่มีทางเลือกครับต้องยิงประตูสนามเดียวนะครับ พูของหน้าบอลรองครับตอนเปิดเป็นรองครึ่งลูกนะครับ สี่จุดสองศูนย์ บอกว่ามีโอกาสเสียประตูค่อนข้างแน่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวแต่ราคาในปัจจุบันกลับบอกว่าสู้นะครับเกิดสองเหตุการณ์เลยทีเดียวสำหรับหน้าบอลรองราคาตอนเปิดนี่บอกว่าเสียประตูราคาณปัจจุบันบอกว่าสู้ได้นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือประเด็นของราคาพูเสมอเต็มเวลานะครับที่ชัดเจนตั้งแต่ราคาเปิดจนถึงราคาณปัจจุบันก็คือบอกว่าสนับสนุนการเกิดสกอร์จากทั้งสองทีมอย่างแน่นอนครับดังนั้นตอนนี้เกมจะสู้กันได้ทั้งสองฝั่งเลยเรามีโอกาสลุ้นประตูจากทั้งสองทีมกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเรามาดูราคาสูงเต็มเวลาประกอบนะครับ เปิดมาที่ สอง ลูกควบครึ่ง จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้ฝั่งสูงตอนเปิดนะครับ ราคาเปิดมาไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ด้วยราคาณปัจจุบันมีการไหลขยับขึ้นไปเป็นที่ สอง ลูกครึ่งนะครับ จ่ายน้ำล้นเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยลักษณะการขยับต้องมาดูตรงนะครับ ตรงลักษณะตรงที่ว่าแฮนดิแคปนี้มีการขยับไหลลงนะครับ ให้ความสำคัญของหน้ามันรอง แต่ราคาสูงเต็มเวลากับไหลสวนขึ้นไปนะครับ ดังนั้นบอกชัดเจนเลยว่าเรามีลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งครับ สกอร์ในนัดนี้ไม่น่ามีปัญหาอย่างแน่นอนครับ วันนี้เราจะไปสกอร์สูงครึ่งแรกครับ กลาสโกเรนเจอร์ครับ เลือกเล่นราคาหนึ่งลูกลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ